จะได้เริ่มต้นในการที่จะดูแลสุขภาพด้วยการกินอาหารเป็นยา ซึ่งต่อไปดิฉันก็จะมีเมนูดีๆเกี่ยวกับไชเท้ามาฝากด้วย แต่ในวันนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่าไชเท้าเนี่ยมีคุณค่ามีสารอาหารและมีประโยชน์มากมาย มากเกินกว่าที่เราจะเคยทราบกันมาก่อนค่ะ ไปดูกันนะคะ ไชเท้าจะช่วยเติมเต็มระบบภูมิคุ้มกันค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยค่ะเรามักจะไปหาซื้ออาหารที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันมาทานกัน แต่จริงๆแล้วค่ะเราสามารถหาได้จากไชเท้า ประการที่สองคือกำมะถันในไชเท้าจะช่วยขับไล่ในเรื่องของหนอนพยาธิและก็ปรสิตที่อยู่ในลำไส้ ประการที่สามคือไชเท้ามีส่วนประกอบของออร์แกโนซัลเฟอร์ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการทำความสะอาดหลอดเลือดแดงแล้วก็หลอดเลือดดำได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นค่ะเพียงแค่ข้อนี้ข้อเดียวนะคะอยากจะบอกว่ามันจะช่วยทำให้เรารอดพ้นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ไม่ยากค่ะ เป็นการป้องกัน ประการที่สี่คือไชเท้าจะช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็ป้องกันของหลอดเลือดหัวใจอีกด้วย ประการที่ห้าไชเท้าสามารถที่จะขับไล่มะเร็งต่างๆได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็งม้าม ประการที่หกใบของไชเท้าค่ะจะมีพรีไบโอติกซึ่งมีประสิทธิภาพพอๆกับเบอร์รี่ป่าเลยทีเดียว ประการที่เจ็ด ทั้งหัวและก็ใบ ของไชเท้าเนี่ยมีสารอาหารจำนวนมากเช่นวิตามินแร่ธาตุสารต้านอนุมูลอิสระ ไฟโตเคมีคอลและก็อัลคาลอยด์ซึ่งต้านมะเร็งและก็มีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียและก็ไวรัสอีกด้วย ประการที่แปดจะช่วยซ่อมแซมลำไส้ใหญ่ และก็ส่วนอื่นๆของลำไส้ที่สูญเสียความสามารถในการดูดซึมสารอาหาร สารในไชเท้าเนี่ยจะดูดซึมได้ดีแม้ว่าระบบการย่อยจะทำงานได้ผิดปกติหรือว่าดูดซึมได้ไม่ดี ประการที่เก้า ไชเท้ามีคุณสมบัติและมีประสิทธิภาพในการที่จะขจัดสารพิษออกจากร่างกายสี่อย่างหลักๆนะคะหนึ่งคือ ดี ดี ที สองคือรังสี สามคือโลหะหนัก สี่คือไวรัสค่ะ จะเห็นได้ว่าเพียงแค่สี่อย่างนี้ที่ไชเท้าสามารถที่จะจัดการได้เนี่ยก็เป็นที่น่าทึ่งมากๆแล้วสามารถที่จะนำไชเท้าด้วยการปรุงลงไปในอาหารไม่ว่าจะเป็นแกงจืดเป็นแกงส้มหรือว่าเป็นต้มซุป กับกระดูกหมูทำกันบ้านๆนี่แหละค่ะสามารถที่จะช่วยดูแลสุขภาพของเราได้อย่างดีการที่ไชเท้ามีคุณสมบัติในการที่จะจัดการกับสารประหลอดแล้วก็โลหะหนัก บางทีเราอาจจะรับมาโดยที่เราไม่รู้ตัวจากอาหาร หรือจากสิ่งแวดล้อมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำความสะอาดโลหะหนักในระดับที่รุนแรง สามารถกำจัดสารประหลอดสารตะกั่วสารหนูและอลูมิเนียมออกจากร่างกาย ซึ่งใบและหัวของไชเท้า จะช่วยป้องกันโรคทางระบบประสาทรวมถึงโรคปลอกประสาทแข็งอย่าง เอ แอล เอส ไชเท้าเป็นสุดยอดของอาหารเราจะเรียกเขาว่าเป็น superfood ก็คงไม่ผิดนะคะ ดังนั้นค่ะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้ติดตามคลิปอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับไชเท้าในซีรีส์นี้นะคะว่าไชเท้าเนี่ยมีวิธีในการทำอย่างไรลองนำไป ทำดูแล้วก็ได้ผลยังไง มาเล่าให้กันฟังได้นะคะ